ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast ทำไมห้ามใช้แปรงขนแข็ง ทั้งๆที่น่าจะทำความสะอาดได้สะอาดกว่า สิ่งที่เราต้องการจะขจัดออกในช่องปากเราก็คือพวกคราบแบคทีเรีย ที่มีลักษณะนิ่มแต่เหนียวติดฟัน ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้แปรงสีฟันที่มีขนแข็ง แค่ใช้แปรงสีฟันที่มีขนนุ่ม ก็สามารถขจัดคราบแบคทีเรียออกได้ แปรงสีฟันที่ดีจะสามารถขจัดคราบแบคทีเรียได้ โดยที่เราจะต้องไม่ทำอันตรายต่อเหงือกและฟัน ฉะนั้นถ้าเราใช้ขนแปรงสีฟันขนแข็งๆ ขนแหลมคม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อาจจะขจัดคราบแบคทีเรียออกได้ก็จริง แต่จะทำร้ายเหงือกและฟัน ส่งผลให้เหงือกร่น คอฟันสึก ซึ่งไม่ตอบโจทย์ของการทำความสะอาดที่ดีได้ การทำความสะอาดช่องปากที่ดีมี 3 ข้อคือ 1. ขจัดคราบแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรค 2. ไม่ทำร้ายเหงือกและฟัน และอวัยวะในช่องปาก 3. เราต้องมีความสุขและรู้สึกว่าการแปรงฟันทำความสะอาดฟันนั้นไม่ใช่ภาระหน้าที่ แต่เป็นสิ่งที่เราอยากทำ ฉะนั้นทันตแพทย์หลาย ๆ ท่านมักจะแนะนำว่าให้เลือกแปรงสีฟันที่เป็นขนนิ่ม ปลายขนแปรงกลมมน เพื่อที่จะได้ไม่ทำร้ายเหงือกและฟันนั่นเอง และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com